สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ คนท่ง
สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผม คนท่งครับ ครับ ควายแม่สาวลูกหนึ่งครับผม อายุ 42 เดือนครับ นี่ลูกมันครับผม อันนี้ควายน้อย แม่สาวกันครับ ควายน้อยตัวแม่ ตัวเมีย อายุ 6 เดือนครับ 6 เดือนกว่าๆ ครับผม สายพันธุ์เก้าเจริญครับ ครับ พ่อมันเป็นลูกชายของเก้าเจริญนะครับ เพิ่นว่าครับ นี่ครับ สองตัวนี้ครับ เปิดราคาไป 32,000 ครับผม ผู้ใดสนใจ เอาไปเลี้ยง เอาไปต่อทุน หรือเอาไปหยังกะซ่างครับผม นี่ครับ สนใจทักมาครับผม เปิดราคาไว้ 32,000 บ่ฮอดเคิ่งแสนครับ นี่ครับ คู่แม่ลูก ตัวนี้แหละครับผม สนใจก็ทักมาครับ นี่ครับ หางเป๋ๆ วานปิง ลูกมันครับ อายุ 6 เดือนแล้ว แม่ก็อายุ 42 เดือน สูง 130 กว่าๆ ครับ ลูกก็สิประมาณเกือบ 80 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงไปต่อทุน หรือผู้ใดใจดีใจบุญครับ ย่านเขาเอาไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดน ใจบุญสุนทานครับ เขาเอิ้นหยังล่ะ มาไถ่ชีวิตครับ สองแม่ลูกนี่ไปก็ได้ครับ ยินดีเสมอครับผม ผู้ใดใจบุญสุนทานหวา ผู้ใดย่านเพิ่นเอาไปเฮ็ดแนวอื่น ที่บ่เอาไปเลี้ยงจั่งซี้นะ นี่ครับ สนใจครับ ทักมาครับผม ทักมาเลยครับ ทักมาทางเพจทางนี่แหละครับผม ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ แม่ลูกนี่นะครับ ใครสนใจก็ทักมา เอาไปพัฒนาต่อ ควายบ้านๆ ครับ ควายสายพันธุ์บ้านๆ ครับ บ่มีหม่องเลี้ยงแล้วครับผม ก็เลี้ยงนำคันแทนาเนี่ยครับ คูนา เปลี่ยนเลยเตือนแล้วมันกิน ตัวหนึ่งอยู่โพ้นครับ หนูดี มาเด้อ มาเด้อ มาแม่ มาแม่ สิจ่งไว้ต่ออีหนูดีตัวเดียวครับตัวนี้ เลี้ยงบ่ไหวครับ มื้อเช้านี่พากันแล่นหนี แล่นนำก็บ่ได้ ขาบ่ดี ขาเป๋ ขาหักนะครับ คนขาหัก หักสามเทื่อ ขาข้างเดียวนะครับ มันเลยแล่นบ่ได้นำเขา แล่นบ่ทันนะครับ สนใจทักมาครับผม สองแม่ลูกนี่ละ อยากปล่อย ปล่อยให้มันเฮ็ดทุนเฮ็ดฮอนครับ เอามาไว้ดู มาดูแลอีหนูดีครับ มาเป็นทุนต่อ เอา ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ซอยบอกต่อให้เด้อครับ ขอบคุณครับ เร็วมาเร็ว หนูดี หนูดี มาลูกมา มา มา อ่ะพี่ อ่ะพี่ แล่น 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 เร็ว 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 มา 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 มาเร็วๆ หนูดี มา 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 ยิงบ่ให้จับอีก